Aloha ค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาฝึกเล่นเพลงคำเชยๆของ Big and the SuperBand ด้วยกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเพลงนี้นะคะ Apple ได้ดัดแปลงให้มันมีคอร์ดที่ง่ายนะคะ ผสมกับคอร์ดใหม่ๆที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเล่นนะคะ เพียงแค่ หก คอร์ดก็เล่นได้ตลอดทั้งเพลงนี้เลย ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องตั้งสายอูคูเลเล่ให้ตรงซะก่อนนะคะ เริ่มต้นจากสายบนสุดนะคะ สาย G สายที่ สาม สายถัดไปนะคะ สาย C ค่ะ ต่อมา E และสายสุดท้าย A นะคะ ใครไม่ทันนะคะ ไปลองดูคลิปสอนตั้งสายที่ Apple ทำเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างใน description นะคะ จากนั้นไปดาวน์โหลดคอร์ดที่อยู่ในอัลบั้มรูปนะคะ ในแฟนเพจ Apple Appleshow ปุ๊บ โหลดมาแล้วไปลองเล่นด้วยกันเลยค่ะ คอร์ดที่หนึ่งในวันนี้นะคะ ก็คือคอร์ด F นั่นเอง อย่างนี้นะ ต่อมาคอร์ดที่สองค่ะ ก็คือคอร์ด A minor นิ้วกลางนิ้วเดียวสายบนสุดเลยช่องที่สองค่ะ คอร์ดที่สาม คอร์ด D minor ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจับคอร์ด F ได้แล้วนะคะ เพียงแค่เติมนิ้วนางลงไปที่สายที่สามช่องที่สอง ดีดทุกสายก็จะได้ D minor แล้วนะ ตามด้วยคอร์ดที่สี่ค่ะ คอร์ด G minor นิ้วชี้นะคะ อยู่สายล่างสุดเลยช่องที่หนึ่ง สายที่หนึ่งนะคะ นิ้วกลางช่องที่สอง สายที่สาม และนิ้วนางช่องที่สาม สายที่สอง ดีดทุกสาย แบบนี้ค่ะ เมื่อได้สี่คอร์ดตรงนี้แล้วเพิ่มอีกหนึ่งคอร์ดคือคอร์ด C และไปที่คอร์ดสุดท้ายก็คือคอร์ดที่ใหม่ที่สุดในวันนี้นะคะ คือคอร์ด B flat ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองจับด้วยกันนะคะ นิ้วชี้จับสองสายล่างช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางช่องที่สองสายที่สาม และนิ้วนางช่องที่สามสายที่สี่ค่ะ นิ้วชี้ต้องแบนๆ นิ้วกลางกับนิ้วนางต้องโค้งๆแบบนี้ จะได้คอร์ด B flat ค่ะ หลายคนบอกว่า B flat จับยากจังเลย ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเราจับนิ้วชี้ไม่โดนสองสายล่าง เราก็จะโดนสายที่สองก็ยังดี สายที่หนึ่งกดไม่ลง ไม่เป็นไร สายที่หนึ่งบอดๆแบบนี้ ก็กรุบๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าโอ๊ยยากจัง ขอเป็น B flat major เซเว่นก่อนก็แล้วกัน เสียงมันจะฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ แต่ไม่ใช่ B flat นะ ทีนี้เมื่อเราจับคอร์ดได้ครบแล้วนะคะ เราไปลองเล่นแบบง่ายที่สุดก็คือดีดลงอย่างเดียวค่ะ ใครทำได้จะทำเป็นทำนองเพลงเอาไว้ด้วยก็ได้นะ ลองดูค่ะ สาม สี่ ตารารารา ตารารารา เห็นไหมเนี่ย คอร์ดละสี่จังหวะดีดลงไปเลย D minor ปะปาราปา A minor ถูกต้อง B flat ค่อยๆมาทีละนิ้วก็ได้ A minor สี่จังหวะแล้วไปที่ G minor และคอร์ด C นี่คือท่อนดนตรีค่ะ อย่าเขิน เราจะเปลี่ยนเป็นคอร์ดแรกของท่อนแรกก็คือคอร์ด F นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ดีดลงอย่างเดียวง่ายๆ คอร์ดละสี่จังหวะ แบบนี้พอได้ท่อนดนตรีแล้วเราไปลองร้องกันนะคะ อย่าเขิน สาม สี่ อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ A minor มาเลยครบสี่จังหวะแล้วเปลี่ยน อาจฟังเป็นคำไม่ชินหู ใครบางคนไม่เคยใช้ G minor คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา ท่อนต่อมา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน A minor แล้วไปต่อ D minor ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสม บางอารมณ์อยากจะใช้ วันนี้มีอะไรจะบอก เพื่อนๆจะเห็นว่า เอ๊ะ Apple เล่นยังไงอะ เปลี่ยนคอร์ดยังไงถึงทัน หนึ่งเลยทำช้าๆ สองเลยนะ ต่อให้มาไม่ครบทุกนิ้ว แต่มือขวาไม่หยุดดีด ยังไงก็เป็นเพลง เดี๋ยวดูตัวอย่างนะ จากคอร์ด A minor มา B flat จากนิ้วเดียวมาสามนิ้วมันจะมายังไง อ่ะ ลองดูนะจ๊ะ แบบนี้นะคะผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย A minor เห็นไหม ต่อไปจะ B flat แล้วนะ แต่มีบางคำที่เหมาะสม บาง อ่า เห็นไหมล่ะ จาก A minor มา B flat พอ A minor ได้นะนิ้วชี้เกร็งรอไว้เลย ปุ๊บ วางปุ๊บ ไม่หยุดดีด ไม่หยุดดีด ค่อยๆวางทีละนิ้ว มันจะครบสี่จังหวะได้เองนั่นแหละ ในคอร์ดเดียว โอเคไหม ส่วนท่อนต่อมานะคะ ก็คิดอยู่นานนะคะ ใครอยากเล่นแบบเท่ๆ แต่ไม่อยากดีดลงอย่างเดียว เราก็ดีดแบบนี้ก็ได้ D minor มาเลย ตามด้วย A minor B flat แล้วก็ F นะคะ ส่วนอีกรอบหนึ่งจะเปลี่ยนจาก F เป็น C นอกนั้นเหมือนกันหมดนะ ดีดลงครั้งเดียวแบบนี้เลย ก็คิด ใครดีดนิ้วได้ดีดด้วย ก็คิดอยู่นาน แบบนี้เลย จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานอ่านะคะแบบนี้แบบนี้ก็เท่นะ เอาบอกเลยว่าถ้าเปลี่ยนคอร์ดทันนะคะ ดีดนิ้วได้เก๋ๆเลยค่ะเออหลายคนอยากจะรู้วิธีการเล่นแบบดีด ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ งั้นไปดูกันเลยค่ะ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่ะ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ และจะดึงตรงไหน จะตบยังไง อ่า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในท่อนเนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานๆนะคะ คอร์ดจริงๆมันก็เหมือนเดิมกับท่อน verse ท่อนที่หนึ่งนั่นแหละนะคะ จับคอร์ด F เอาไว้เลย จากนั้นนะคะ นิ้วโป้งอยู่สายบนสุดนะคะ สายที่สี่ นิ้วชี้สายที่สาม นิ้วกลางสายที่สอง และนิ้วนางสายที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ นิ้วโป้งยื่นออกมา ชี้กลางนางงุ้มเข้าไปแบบนี้ ลักษณะคล้ายๆจะทำเป็นท่าฮัลโหลหรืออโลฮาหรือคาราบาวอะไรก็ว่าไปอึ๊ะแล้วก็เอามาแตะไว้ที่นี่แบบนี้นะคะ โป้งชี้กลางนาง จากนั้นค่ะ นิ้วโป้งเนี่ยดีด และนิ้วชี้กลางนางดึงเข้าหาตัวเอง แล้วทำพร้อมกันค่ะ สาม สี่ ดึง อ่า ได้ดึงแล้วนะ ดึง จากนั้นก็ตบ ก็เอานิ้วเมื่อกี้ที่ดึงออกมา ตบลงไปเบาๆที่สาย พอตบลงไปเบาๆที่สายแบบนี้ มันก็จะหยุดทุกๆเสียงที่เมื่อกี้มันเคลื่อนไหวอยู่นั่นเอง ลองดูอีกทีนะ ดึงตบ จากนั้นก็เอานิ้วไปเกี่ยวสาย ทุกอันเหมือนเดิม พร้อมกับดีดสองที ด้วยการดึง ดึง แล้วก็ตบค่ะ เราก็จะได้ครบแล้วหนึ่งรอบ สี่ จังหวะแบบนี้ด้วยคอร์ด F สาม สี่ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ เปลี่ยนคอร์ด D minor A minor B flat A minor G minor และ F เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวานแต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น คำเชยเชยหมดความหมาย คงไม่มีอะไรต้องบอก ปาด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 ึงตบดึ ดึงตบเปลี่ยนคอร์ด ตบดึง ดึงตบเปลี่ยนคอร์ด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ใครทำได้แล้วนะ ถ่ายเป็นคลิปส่งมาให้ดูด้วยสิ ส่งมาใน ไลน์ ของ Apple at sign playplernclub หรือว่าจะส่งมาในเพจก็ได้นะ Apple Appleshow จ้า เท่านี้เองอ่ะ เราก็จะได้วิธีการเล่นแบบเท่ๆแล้วนะ โอเคไหม ดึงตบดึงดึงตบ ส่วนในท่อนสุดท้ายนะคะ ที่ Apple เล่นไว้จะเป็นแบบนี้ สมมุติจาก intro จะส่งเข้าท่อนร้อง คอร์ด C คือคอร์ดสุดท้ายนะคะ Apple เล่นมาจนถึง G minor ละ ดึงตบดึงดึงตบและคอร์ด C อ่า Apple จะใช้เป็นดึงดึงตบดึง อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยเชยแบบนี้ค่ะ ถือเป็นไอเดียในการเล่นกันละกันว่า ดึงตบดึง ดึงตบ ดึงดึงตบดึง อุ๊ย มันก็เท่ๆดีอะอะไรแบบนั้นใครอยากเรียนแบบเจอตัว อยากเรียนแบบออนไลน์ถ่ายทอดสดนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ที่นี่ค่ะ ทั้ง ไลน์ แล้วก็ทั้ง Facebook นะคะ ติดตามกันไว้ให้ดีค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเพิ่มด้วย TikTok นะ ใครอยากที่จะไปสนุกด้วยกันนะคะ TikTok ชื่อเดียวกันทั้งหมด Super Apple Show จากให้อูคูเลเล่เป็นเรื่องที่สนุกสำหรับทุกๆคนนะคะ บอกเลยว่าเราจะเล่นง่ายๆก็ได้ เล่นเท่ๆก็ดีนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกๆคนมีความสุขกับเพลงคำเชยๆนะคะ ถ้าชอบนะคะช่วยกันกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์หลายๆทีเลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมานะคะ แล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งกันตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมาเลย รักนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย